โอ้ผนังนี่คือยึดติดทีวีเลย เจาะอะไรได้ปกติเลยเนาะ
จอได้หลังนี้อยู่ที่ 499,000 ค่ะ
400,000 กว่าบาทกับ P9 Home นะครับ
ค่ะ
ซันโต้ลาวไอเดียบ้าน ยิ้มรับความสุขของวันใหม่ รีวิวบ้านด้วยใจอย่างแท้จริง เพราะบ้านคือวิมานของเรา
ไป ตามเขาเรียกว่าตามสไตล์ซันโตลาวครับลูกอะไรวันนี้ตะลิงปิงเหรอ มะดันใช่ไหม โอ้สถานที่ดีครับและบ้านสวยด้วยให้ดูกันเลยเนี่ยครับ สุดยอดครับหลังนี้สีเลือกเป็นเหลือง เป็นยังไงบ้างคุณฝน
ค่ะ หลังนี้หลังที่3แล้วค่ะที่ลูกค้าสั่งมาก็2หลังจะเป็นด้านนู้นชั้นลอย
สไตล์ยังไงครับเนี่ย
เป็น มินิมอลค่ะบ้านแฝด
ก็ผสมกับตัวโมเดิร์น
โมเดิร์นใช่ค่ะ
ตรงกลางจะเป็นเหมือน
เป็นนอร์ดิกผสมโมเดิร์นเป็น2ห้องนอน1ห้องโถง2ห้องน้ำค่ะ
อาจจะเคยคุ้นหน้าคุ้นตาอันนี้คือ
เจ้าของค่ะ
ที่สร้างบ้านหลังนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
มีเพจชื่อว่าอะไรครับ
P9 Home ค่ะ
P9 Home
ค่ะ
ก็มี Facebook ส่วนตัว
มี Facebook TikTok
เปิดช่อง YouTube ยัง
มีค่ะ
มีด้วยอ่ะ
มีด้วยค่ะแต่ผู้ติดตามยังน้อยอยู่เพราะเพิ่งทำได้เดือน2เดือน
อ๋อครับพิกัดของร้านอยู่ที่ไหนนะครับ
มี2สาขาค่ะที่บ้านฉางระยองแล้วก็อู่ทองสุพรรณบุรีอู่ทองเปิดได้1ปีค่ะ แต่ว่าตัวบ้านฉางเนี่ยเข้า11ปีแล้วค่ะ
อ๋อครับขยาย จะไปบุกทางอีสานบ้างไหม
น่าจะเท่านี้ก่อนค่ะบริหารไม่ทันเพราะดูแลเองทุกอย่าง
ไม่แน่ครับไม่แน่คือ
<laughs> ต้องดูอนาคต
เขาเรียกว่ามีการเติบโต
ใช่ค่ะ
เนาะก็ขยายกิจการนะครับ
ก็
วันนี้เรามาดูบ้านหลังนี้กัน ตัวขนาดบ้านประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
หน้ากว้าง11เมตรค่ะลึก5เมตรค่ะ
มาเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ขึ้นทางขึ้นบ้านนี่คือกำหนดให้เป็นส่วนความสูงประมาณเท่าไหร่ครับจาก
40เซนค่ะหลังนี้
40 เซน
ใช่บันได 1 ขั้น
แล้วเห็นตรงนี้ทำเป็นดีไซน์ขึ้นมานี่คือเอาไว้ตั้งกระถางดอกไม้หรือเปล่าหรือไง
ประมาณนั้นเอาไว้นั่งเล่นด้วยเพราะว่าหลังนี้ลูกค้ามาทำพูลวิลล่าค่ะ
ตูหน้าบ้านก็คือเป็นอลูมิเนียมเนาะ
อลูมิเนียมลูกฟักค่ะ
ครับเปิดกันมา
มีมุ้งลวดในตัวให้เสร็จได้ประมาณ 3-4 วันค่ะคือสร้างจากหน้างานแล้วก็เอามาส่งเป็นโถง
โอ้สวยเลยอย่างนี้เลย
จริงๆอะไทยเดิมมันมีหน้าต่างลูกค้าเขา
ก็ลูกค้าขอปรับ
ปรับค่ะแบบเดิมมันมีอยู่มีส่งอยู่ค่ะเขาก็ปรับบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ โอ้ผนังนี่คือยึดติดทีวีเลย
ใช่ค่ะ
เจาะอะไรได้ปกติเลยเนาะ
จอได้ปกติค่ะผนังด้านในจะเป็นสมาร์ทบอร์ด6มิลค่ะด้านนอกก็สมาร์ทบอร์ดแต่ว่ามันแล้วแต่ลูกค้าปรับเปลี่ยนได้ ไม่ว่าจะเป็นเชอร่าแล้วหรือว่าจะเป็นลายอิฐเคาะร่องค่ะได้หมด
ครับ แล้วก็พื้นข้างภายในก็จะเป็นคลิกล็อกเนาะเป็น SPC
ใช่เป็นบางรุ่นค่ะเป็นบางรุ่นบางรุ่นก็จะเป็นคลิกล็อกแต่ว่าส่วนใหญ่เดี๋ยว
อ๋อบางรุ่นสวยเลย
ตัวใหม่ทั้งหมดอะค่ะจะเปลี่ยนเป็นคลิกล็อกทั้งหมดเลย
โล่งเลยนะครับดูใหญ่นะใหญ่เลย
ดูกว้างค่ะก็คือสามารถฟัง
กว้างครับห้องนี้
6 ฟุตได้แล้วก็3 ฟุตครึ่งได้สบายเลยค่ะ
อ๋อเข้ามานี่คือรู้สึกว่าโอเคเลยนะเพราะว่าตอนแรกไม่ได้นึกภาพว่าจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งห้องนี้เป็นห้องนอนจะมีเปิดประตูออกไป
ใช่ค่ะมีประตูเปิดด้านหน้าออกไปได้เช่นกันค่ะส่วนของห้องน้ำ
ด้วยได้ มาดูผลงานของ P9 Home กันนะครับ
ค่ะ เป็นต่างระดับแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ค่ะอุปกรณ์ในห้องน้ำก็ครบเลย
ขนาดห้องน้ำเท่าไหร่ครับ
1 เมตร 20 คูณ 2 เมตรค่ะ
พอดีนะครับพอดีบางทีมันใหญ่ไปก็เหมือนกับ
ใช่ค่ะ มันใหญ่ไปมันก็จะไปกินเนื้อที่ตัวข้างในห้องเพราะว่าเป็นพูลวิลล่าก็ใช้ประมาณนี้กำลังดี
<laughs> กินนาทีบ้าน
standard
ถ้าสนใจอยากสร้างอย่าลืมนะครับรับรองที่นี่มีโปรโมชั่นดีๆทุก
ทุกเดือน
อันนี้ก็คือเป็นห้องส่วนรวมแล้วกัน
ห้องน้ำ ห้องน้ำกลางค่ะห้องน้ำกลางแล้วกัน
ห้องน้ำกลางก็เผื่อ คล้ายๆกันไหม pattern เดียวกันเลย
เหมือนกันเหมือนกันทั้งสองห้องเลยค่ะ
เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับตามไปครับ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้ก็ไม่เล็กนะไม่เล็กเลย
ห้องใหญ่เท่ากันค่ะแต่ว่าไม่มีห้องน้ำเฉย
ครับเดี๋ยวเราไปข้างนอกกันครับคุณฝนครับ ภายในก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมนี่เลย ดูไว้แล้วครับถ้าสนใจชอบสไตล์อย่างนี้คือฟังก์ชันของตัวบ้านนี่คือเป็นบ้านที่อยู่ได้ ครอบครัวหนึ่งเลยแล้วก็มีห้องนอนตั้ง2ห้องเลยนะครับมีพื้นที่ใช้สอยด้านในประมาณนี้ ก็จะมีพื้นที่ในตัวบ้านด้านนอก พูดเผื่อไว้ในอนาคตถ้าใคร อาจจะแบบว่าเอามาใช้สัก5ปี10ปี
ๆใช่
แล้วอยากที่จะ move ไปอีกพื้นที่หนึ่ง
ที่อื่นก็
อันนี้ก็พร้อม
สะดวกสบายตอบโจทย์
ที่ move ได้
ใช่ค่ะ
สูงมากเลย
สูงค่ะอันนี้2 เมตร80
<laughs> อันนี้คือเหมือนตัวขอบก็เกือบ 3 เมตรเลยเนาะ
ใช่ค่ะ 2 เมตร 80ค่ะ
ครับผนังสวย ลงตัวครับ หน้าต่างก็เป็นอลูมิเนียม
ค่ะ
ใครชอบบานใหญ่อะไรไงก็กำหนดก่อนที่จะสร้าง
ปรับเปลี่ยนได้
ไซส์ประมาณนี้ใช้เวลานานแค่ไหน
ใช้เวลาเดือนครึ่งค่ะแต่ว่าต้องดูคิวช่วงนั้นด้วย
จัดโปรทุกเดือน
มีโปรแทบทุกเดือนค่ะ
มีโปรแทบทุกเดือนส่วนเดือนนี้มีอะไรน่าสนใจให้กับลูกค้าบ้างไหมครับ
ค่ะ สำหรับช่องซันโตลาวนะคะฝนจะแถมที่นอนเตียงนอนผ้าม่านทั้งหลังนะคะแล้วก็ชุดเฟอร์นิเจอร์ให้เลย
โอ้จำเลย เซ็นสัญญาเองก็เป็นราคาที่พิเศษอยู่แล้วแต่ถ้า
ใช่ค่ะ มา
refer อ้างอิงซันโตลาว
จากซันโตลาว
จะพิเศษยิ่งกว่าอะไรบ้างก็ติดต่อคุณฝน
ใช่ค่ะ ค่ะเบอร์เดียวค่ะใช้เบอร์เดียวเท่านั้นทั้งสองสาขานะคะ
อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะแนบเบอร์ไว้ตรงใต้คลิปวิดีโอแล้วกัน
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นตอนท้ายเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชม หลังนี้กันนะครับปิดท้ายนะครับ
ซันโตลา
400,000 กว่าบาทกับ P9 Home นะครับ
ค่ะ
ไอเดียบ้าน
ฝากไว้นะครับ
ยิ้มรับความสุขของวันใหม่ รีวิวบ้านโดยใจอย่างแท้จริง เพราะบ้านคือวิมานของเรา มิตรภาพที่สร้างวัน นี้ รีวิวบ้านแต่ละหลังสวยดี แต่ละทริปมันช่างมีค่า บ้านในฝันเข้ามาเติมชีวิต เราร่วมไอ เดียกันมา เป็นบ้านดังใจในสายตา ดีไซน์ออกแบบหลากหลาย มากมายบ้านทุกส่วนล้วนตรงใจ ซันโตลาวไอเดียบ้าน ยิ้มรับความสุขของวันใหม่ รีวิวบ้านด้วยใจอย่างแท้จริง เพราะบ้านคือวิมานของเรา